ซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาบอกเกี่ยวกับ วิธีใส่โค้ดแล้วก็บวกกับ รายละเอียด rank ของ rank A B C อะไรพวกนี้นะครับ โอเค ก็ เกี่ยวกับโค้ดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ ก็มีคนมาเม้นถามนะครับว่า ใส่โค้ดไงครับอะไรอย่างนี้ก็คือเราใส่ตามช่องแชทนะครับ ผมก็มันจะบอกไปในเม้นตลอดเนาะ แต่ก็ทำคลิปเผื่อขึ้นมาด้วยว่าแบบ เขาไม่รู้ว่าแบบมันทำไงเนาะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้อะครับ ก็เราใส่ตามนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ไป ทำตามนี้อะไรบาๆไปนะครับ พอใส่แบบนี้ไปมันก็จะมีโค้ดขึ้นมา โอเค ในส่วนตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ ก็ไม่ต้อง รายละเอียดมากมาย เพราะว่ามันก็เป็นเพียงแค่การใส่โค้ดนะครับ ก็ต่อมานะครับ ก็จะเกี่ยวกับพวก rank เลยนะครับ ก็คือในตอนนี้เนี่ยผมอยู่ rank A นะครับ ซึ่ง rank A เนี่ยบางคนก็ถามนะครับว่าแบบมันทำไงอะไรยังไงนี้นะครับ ก็อย่างแรกนะครับ เราอยู่กันตรงที่จุดเกิดของร้านตรงนี้นะ ร้านกาแฟ โอ้ what the fuck <laughs> ก็คือตรงร้านกาแฟนะครับ ใช่นะครับ ก็เราก็ต้องมาคุยกับ คุเซนโยชิมุระนะครับ เจ้าของร้านกาแฟนั่นเอง ซึ่งในตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีการรายงานและภารกิจ ภารกิจก็คือเรากดรับมาอย่างนี้นะฮะ โอ้โห ซึ่ง วิธีทำก็มันก็คือ quest หนึ่งนั่นแหละที่โคตรง่ายนะครับ ก็คือ ตรงนี้นะฮะ อาโอกิริระดับต่ำ ใช่ฮะ ผมลืมบอกไปนะ บางคนอาจจะ ไม่รู้จุดเกิดของ rank low ของอาโอกิรินะฮะ อาโอกิ ของระดับต่ำนั่นแหละนะครับ ก็คือมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งมันจะมีอยู่ 4 จุด ไอ้ตรงนี้ 3 แล้วก็ ไอ้ตรงเนี้ย 4 นะครับ ซึ่งมันจะอยู่ตรงช่วงตรงนี้หรือหลังร้านเนี่ยแหละ มันก็หลังร้านนั่นแหละนะ ก็แค่อยู่ห่างๆกันนิดหน่อย ส่วนตรงนี้ก็จะอยู่กันใกล้นิดนึงนะฮะ เนี่ย ซึ่งต่อมานะครับ ผมก็จะ บอกไอ้ตรงระดับกลาง เอ้ย ระดับกลางเขารู้กันแล้วเนาะ เพราะว่ามันมีบอกนะครับ มีแค่ตรงระดับต่ำนะครับ ที่มีคนไม่รู้เยอะมากเลย ไม่รู้ว่าเยอะหรือเปล่า โอเค ต่อไปนะครับ ผมก็จะมาบอกตรงรายละเอียดตรงนี้ต่อ บางทีก็คงจะมีคนเข้าใจแล้ว แต่ผมก็อยากจะอธิบายให้ชัดเจนนะครับ ก็ เราก็จะเห็นตรงว่า อาโอกิริรางวัลคือ 60,000 REP ก็คือรายงานนั่นแหละ ซึ่งไอ้ 60,000 เนี่ยรู้สึกจะได้เยอะมากเลยนะ ผมแนะนำว่าให้ทำ มากเลย ซึ่งเรามาดูรายงานตรงที่ค่า status หรือสถิตินั่นเองนะครับ ซึ่งตรงรายงานฮะก็จะ ซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่ 165,000 นะครับ ไอ้ Triple S เนี่ยมันมีอยู่ต้องใช้ถึง 5 ล้านถึงจะไปถึง rank นั้นนะครับ มันก็คือเป็นแค่ rank นั่นแหละ แต่ว่ามันเป็น quest ที่ได้มา มันก็เหมือนฉายาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากเนาะ ก็รายละเอียดมันมีเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดรายละเอียด จะว่าไงดี ผมอาจจะพูดไม่เก่งด้วยนะครับ ก็ต้องขออภัยเป็นส่วนหนึ่งด้วยเนาะ ก็ ในคลิปนี้มันมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดผมพลาดตรงส่วนไหนไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ในคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะฮะ ฝากกดติดตามด้วยนะฮะ